เอาแล้ววิชามหาคุณหนุนเต็มสูบนิรโทษกรรมฉบับก้าวไกลก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับ เรื่องของพรบนิรโทษกรรมฉบับก้าวไกลนะครับก็ที่กำลังเป็นกระแสเป็นข่าวหูไปกันเรียกว่าตอนนี้เลยนะครับ ออกมานะครับหลายๆฝ่ายก็กำลังรอดูอยู่นะครับว่าเอ๊ะนะครับพรบนิรโทษกรรมเนี่ยจะช่วยบางฝ่ายหรือเปล่าจะช่วยพวกกันหรือเปล่าหรือว่าจะช่วยประชาชนหรือว่าจุดประสงค์เพื่ออะไรกันแน่ตอนนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เพราะยังไม่ได้เข้าสภาและที่ออกมาก็เป็นแต่ละฝ่ายออกมาพูดออกมาจะให้ข้อคิดเห็นล่าสุดนะครับคนคนนี้นะครับได้ออกมาก็คือคนที่ชื่อวิชามหาคุณนะครับถ้าใครใครจำชื่อนี้ได้นะครับต้องบอกเลยว่ามีผลกับทางการเมืองเยอะมากๆก็ต้องไปรอดูนะครับว่ามีความคิดเห็นเป็นยังไงเอาแล้ววิชามหาคุณหนุนเต็มสูบนิรโทษกรรมฉบับก้าวไกล ชัยธวัฒน์ลุกหนักดอดพบอดีตบิ๊กศาลฎีกาลุยดันนิรโทษกรรมวิชาหนุนเต็มสูบแนะให้เขียนถึงเหตุการณ์เป็นหลักตามรอย หกสิบหกทับสองสาม ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหก นายวิชามหาคุณอดีตกรรมาธิการ อดีตกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.และอดีตประธานแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวในศาลฎีกาเปิดเผยว่าเมื่อเร็วๆนี้นายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมคณะได้เดินทางมาพบเพื่อพูดคุยสอบถามความเห็นในเรื่องของการออกกฎหมายนิรโทษกรรม โดยพูดคุยดังกล่าวหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้มาถามความเห็นแนวทางที่ถูกต้องในการออกกฎหมายนิรโทษกรรมที่คล้ายๆกับที่ไปพบกับพุทธอิสระโดยนายชัยธวัฒน์บอกว่าต้องการทำกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มที่ประสบปัญหามากที่สุด ก็อย่างเช่นกลุ่มพันธมิตรที่โดนฟ้องคดีแต่ปรากฏว่าคดีอาญายังไม่มีการตัดสินแต่มีการฟ้องทางแพ่งก่อนจนตอนนี้มีการออกคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ให้เป็นบุคคลล้มละลายคดีชุมนุมสนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมินะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตามที่เราทราบนะครับว่าคุณชัยธวัฒน์เนี่ย กำลังจะ เสนอพรบร่างพรบนิรโทษกรรมซึ่งแน่นอนครับว่าก็ไปพบทั้งพุทธอิสระหลายๆคนก็ว่าเอ๊ะไปจับจับมือกันหรือเปล่าจะไปอะไรกันหรือเปล่าจะไปอันนี้หักหลังประชาชนหรือเปล่าอะไรทรยศประชาชนหรือเปล่าแต่พอเรามาดูอย่างนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าคุณชัยธวัฒน์เองไปพบทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไปพบทุกคนที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้น ด้วยจุดประสงค์ที่ไปพบทุกคนก็ต้องการให้พรบเนี้ยนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนทุกๆคนทุกๆฝ่ายไม่ได้เลือกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามให้อย่างชัดเจนแล้วนะครับเมื่อถามว่า ได้มีการมาขอความคิดเห็นเรื่องของจะนิรโทษกรรมคดีหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่นายวิชากล่าวว่าไม่มีตรงนั้น แต่ก็ให้คำแนะนำเขาไปว่าไม่ควรพูดถึง เรื่องตัวบทกฎหมายแต่ควรเน้นเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่จะให้มีการนิรโทษกรรมเหมือนกับที่มีการนิรโทษกรรมก่อนหน้านี้ที่จะพูดถึงเฉพาะเหตุการณ์ว่ามีความขัดแย้งทางการเมืองในช่วงเวลาใดถึงเวลาใด เพราะ หากมีการใส่ไปว่าให้นิรโทษกรรมคนที่ผิดมาตราใดเป็นการเฉพาะเลยจะทำให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงต้องทะเลาะกันวุ่นวายให้คำแนะนำไปแบบนี้ ผมแนะนำเขาไปว่าการนิรโทษกรรมคือการนิรโทษกรรมตามเหตุการณ์เพราะความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นมันจะ เอาว่าผิดอย่างไรมันก็จะไม่สามารถหาจุดลงตัวได้พอคุยกันก็ทะเลาะกันวุ่นวายให้ไปดูอย่างเช่นที่เคยมีการออกคำสั่งของสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หกสิบหกทับสองสาม ก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่ออกเป็นกฎหมายแต่ก็ ทำออกมาได้ เมื่อถามว่าเห็นด้วยกับการออกกฎหมายนิรโทษกรรมหรือไม่นายวิชากล่าวว่า มันต้องยุติ ที่เคยขัดแย้งกันมา ถึงจะเริ่มต้นกันใหม่ได้ไม่อย่างนั้นก็จะมีการขัดแย้งวุ่นวายมันก็เดินต่อไปไม่ได้ก็ติดอยู่แบบนี้เพราะคนที่ไม่เชื่อในเรื่องของความยุติธรรมเพราะเสร็จแล้วก็จะมีการช่วยเฉพาะคนที่มีอำนาจมีเงินมีเกียรติสันติวิธีจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ข้างหน้าที่จะสร้างบ้านเมืองร่วมกันเอาหลักการไว้ก่อนอย่างที่เขาไปพบพุทธอิสระแบบนี้ก็เป็นตัวเองที่แนะนำเขาไปแบบนี้ก็เป็นตัวเองที่แนะนำเขาไปเพื่อให้เขาไปฟังความคิดเห็นบุคคลจากแต่ละกลุ่มว่าเขาคิดอย่างไร อ่าก็ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าวันนี้นะครับการที่คุณชัยธวัฒน์เนี่ยไปพบกับทางพุทธอิสระเนี่ยก็เพราะว่าคุณวิชามาคุณเนี่ยแนะนำให้ไปว่าเอ้ยถ้าจะ ออกเป็นพรบร่างพรบนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับก็ต้องไปฟังความคิดเห็นหลายๆฝ่ายนะครับแล้วก็ทำก็คือนิรโทษกรรมเป็นเขาเรียกแบบเป็นเหตุการณ์นะครับไม่ได้เป็นมาตราว่าทำผิดมาตรานี้นิรโทษกรรมมาตรานี้นิรโทษกรรมมาตรานี้นิรโทษกรรมเพราะว่าถ้าเอาตามมาตราเนี่ยโอ้มันก็จะมีการถกเถียงกันแต่ถ้าเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์นี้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 อันนี้ก็ว่ากันไปแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามันทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนนะครับและมันไม่เป็นผลกระทบกับมากอันเนี้ยก็น่าจะดีนะครับก็อย่างที่บอกว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยมันต้องดูให้ชัดเจนเพราะว่าถ้ามันไม่ชัดเจนมันก็จะกลายเป็นการโจมตีกันไปโจมตีกันมาสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดประโยชน์กับใครเลยหรือเปล่าสำหรับนายวิชานอก นอกจากเคยเป็นอดีตพี่ผู้อดีตผู้ สำหรับนายวิชานอกจากเคยเป็นอดีตผู้พิพากษาชั้นผู้ใหญ่ของศาลฎีกาแล้วสมัยเป็นปปช.ก็เป็นประธานอนุกรรมการไต่สวนคดีจำนำข้าวที่เอาผิดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และนายภูมิสารผลอดีตนะครับผู้ช่วยพาณิชย์มาแล้วนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่บอกว่าวันนี้นะครับการที่จะเป็นออกพรบนิรโทษกรรมเนี่ยถ้าจะให้จริงก็คือตอนนี้มันก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายหลายๆฝักหลายๆฝ่ายอยู่เยอะแยะมากมาย ในคดีที่เกิดขึ้นหลายๆคดีนะครับแล้วก็หลายๆมาตราซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าการจะออกแล้วมันไปเอียงไปพวกใดพวกหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่งเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะเป็นผลกระทบทางการเมืองและก็เป็นการจุดปะทุกันขึ้นมาแต่ถ้ามันเป็นการ นิรโทษกรรมหรือพรบนิรโทษกรรมทางการเมืองนะครับเอาแค่ทางการเมืองเนี่ยแล้วส่งผลกระทบกับทุกคนประชาชนไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประชาชนเพราะอย่างที่บอกว่า เมื่อก่อนนี้นะครับการที่รับรู้ข่าวสารเสพข่าวสารหรืออะไรเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นด้านเดียวพอไปฟังข่าวข่าวก็จะออกมาแค่นั้นเราก็เลยต้องไปฟังใครครับไปฟังแกนนำไปฟังการบรรปราศัยไปหาเสียงต้องบอกเลยครับว่าถ้าใครเคยไปที่เวทีในการชุมนุมหรือประท้วงอะไรเนี่ยแล้วไปฟังนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าคุณเข้าไปในบรรยากาศนั้นมันจะอินมันจะไอ้นี่ไปแล้วสุดท้ายแล้วคุณก็ฮึกเหิมแล้วก็ไปตามเขาสุดท้ายแล้วคนที่ตกนะครับต้องคดีถูกดำเนินคดีเนี่ยหลายคนเยอะแยะมากมายเนี่ยก็เป็นประชาชนธรรมดานะครับที่ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยไปที่ความฮึกเหิมและก็มีนะครับคนบางคนเนี่ยที่ไปเพราะมีการได้เงินได้ค่าจ้าง พวกนี้นะครับจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอ่ะมาเนี่ยต้องการเพียงแค่ค่าจ้างเท่านั้นก็จะเสี่ยงที่จะไม่กระทำความผิดหรือไม่อะไรก็อยู่เฉยๆมาแค่ประท้วงชุมนุมแต่คนที่ไปด้วยใจไปด้วยจิตไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหก็จะแบบฮึกเหิมเข้าไปแล้วฟังโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีอารมณ์ร่วมไปพอมีอารมณ์ร่วมไปก็มีการกระทำความผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างทางการเมืองผมถึงได้บอกว่าวันนี้เวลาที่เราจะไปการเมืองเนี่ยสำหรับผมนะครับมุมมองสำหรับผมอันนี้เป็นวิเคราะห์จากมุมมองสำหรับผมเป็นเหตุการณ์สำหรับผมเองเนี่ยนะครับผมเคยถามว่าเคยไปไหมเคยไปแต่ไม่ได้ไปร่วมกับเขานะครับไปฟังดูว่าเขาพูดอะไรเพราะตอนนั้นสื่ออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเราก็ต้องไปเหตุการณ์แล้วตอนนั้นผมก็อยู่กรุงเทพผมก็ไปฟังดูโอ้โหแบบ โอ้โหอินมากแบบอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ใส่กันเต็มที่เลยเงี้ยเวทีใครเวทีมันจริงๆนะแต่ผลสุดท้ายแล้วผมเลยบอกว่าวันนี้สำหรับผมผมบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องให้ประชาชน นะครับมีเหตุการณ์อะไรแล้วประชาชนต้องออกไปประท้วงออกไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าออกไปเรียกร้องสิทธิ์หรือออกไปเรียกร้องในความทุกข์ยากลำบากของตัวเองแล้วออกไปเรียกร้องอันนี้โอเคแต่ถ้าจะไปออกไปประท้วงเรื่องของการเมืองนะครับไปเพื่อปกป้องพรรคการเมืองไปเพื่อสนับสนุนพรรคการเมืองอันนี้ผมบอกเลยสำหรับผมนะครับว่า อยากจะบอกกับประชาชนว่าอย่าทำเลยครับอย่าทำเลยครับเพราะสุดท้ายแล้วอย่าลืมนะครับว่าคนที่เป็นแกนนำคนที่พาเราไปหรือคนที่อะไรเนี่ยเขาเป็นนักการเมืองเนี่ยสุดท้ายเขาก็จะได้เสวยสุขเขาก็จะได้ตำแหน่งได้อะไรแต่คนที่ไปร่วมด้วยสุดท้ายแล้วถูกดำเนินคดีเสี่ยงที่จะต้องติดคุกติดตารางเสียหนี้เสียสินนะครับครอบครัวเดือดร้อนไอ้นี่เดือดร้อนอย่าไปเลยครับวันนี้เราถ้าเราอยากจะพูดเราอยากจะคุยเราอยากจะเสนอแนะหรือเราอยากจะมีอะไรเนี่ยครับใช้สื่อโซเชียลที่เรามีนะตอนนี้นะครับที่มีช่องทางต่างๆแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยออกมาแล้วก็ทำการที่เขาเรียกว่า ตั้งสมมติฐาน นะครับหรือวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามนะครับออกมาพูดออกมาบอกในสไตล์ของเราในเหตุการณ์ของเราเนี่ยนะครับแล้วแต่ละคนก็ออกมาแบบนี้จะดีฝ่าสะท้อนมุมมองไปประชาชนออกมาพูดอย่าลืมว่าเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นถ้าทุกคนช่วยกันออกมาพูดออกมาพูดออกมาพูดเมื่อหลายๆคนออกมาพูดมันก็จะเป็นพลังมากกว่าที่จะต้องออกไปประท้วงเราใช้วิธีที่ถูกต้องเราใช้วิธีที่ไม่ต้องเสี่ยงผิดกฎหมายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่อย่างการที่ผมบอกว่าประชาชนอย่าทะเลาะกันเองถ้าประชาชนทะเลาะกันเองคนที่ได้ประโยชน์คือนักการเมืองแต่ถ้าวันนี้นักการเมืองทะเลาะกันเองคนที่ได้ประโยชน์คือประชาชนวันนี้ประชาชนอย่าทะเลาะกันเองอย่าโต้เถียงกันเองอย่าอะไรกันเองแต่ละคนมีมุมมองยังไงก็ใช้ช่องทางของตัวเองในการนำเสนอในการสื่อสารคนที่ชอบก็จะเข้ามาดูคนที่ไม่ชอบเขาก็ไม่เข้ามาดูก็แค่นั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเราเข้าไปเจอช่องไหนแล้วเราไม่ชอบเราก็ปัดทิ้งเราก็ออกไปก็แค่นั้นเองครับจะไปทะเลาะกันเพื่ออะไรมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง